อันนี้เป็นโปรแกรมใบสำคัญจ่ายนะครับ เราสามารถค้น เอกสารได้หลายแบบจ่ายให้ใคร เอกสารอ้างอิงวันที่หรือเลขที่ สมมุติผมค้นจากเลขที่นะครับ ก็จะพิมพ์ PV 210002 นะครับ พอกดโอเคนะครับ ก็จะมี ใบสำคัญจ่ายที่เราเคยออกไปแล้วให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็สมมุติว่าผมสร้างใหม่ ผมก็จะกดปุ่มสร้างใหม่ ระบบก็จะ run number ให้อัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็ไป บอกว่าเราจ่ายให้ใคร สมมุติว่าผมจ่ายให้บริษัท KKN นะครับ เอกสารอ้างอิง เดี๋ยวผมพิมพ์มั่วไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่วันที่ไปสมมุติวันที่ 14 นะครับ เดือน 1 2021 นะครับ แล้วก็หมายเหตุ จ่ายค่าเช่า นะครับ แล้วก็เลือกรายการเป็นรายการค่า เช่า ค่า บริการพื้นที่ส่วนกลางนะครับ สมมุติผมจ่ายค่าเช่าสัก 1,000 บาท บริการพื้นที่ส่วนกลางอีก 1,000 บาท อันนี้เป็นยอดค่าบริการก่อนแวตนะครับ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม ค่าเช่าไม่มีแวต มีแวตเฉพาะค่าบริการ สมมุติใบเสร็จมันออกค่าแวตมา 70 บาท ผมก็กรอกไปนะครับ แล้วก็เวลา ทีนี้ผมก็ไปดูว่าใบกำกับภาษีนี้ผมจะใช้สิทธิ์เดือนไหน ผมก็เลือกไปว่าใช้สิทธิ์เดือนมกราคมเลยนะครับ แล้วก็มีการหักในที่จ่ายนะครับ เป็นในส่วนของ ค่าเช่ากับค่าบริการค่าเช่าเนี่ย ผมหักจากยอด 1,000 บาท แล้วก็ค่าบริการก็อีก 1,000 บาทนะครับ หักในที่จ่ายมันก็จะไปโชว์ตรงนี้ว่าเราหักในที่จ่ายนะครับ 80 บาท ก็เหลือเงินทั้งหมดเท่านี้ นะครับ ผมก็จ่ายไปโดยใช้เงินสดนะครับ 1,990 บาทจ่ายไปนะครับ ตรงนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ บันทึกบัญชีนะครับ ปุ่มบันทึกบัญชีตรงนี้กด บันทึกนะครับ พอบันทึกบัญชีเสร็จสมมุติว่าผมต้องการปริ้น50 ทวินะครับ ที่ผมได้หักในที่จ่ายเนี่ยให้กับ ซัพพลายเออร์นะครับ ผมก็ปริ้นใบหักในที่จ่าย ระบบก็จะสร้าง 50 ทวิขึ้นมานะครับ เป็นภงด53 เพราะว่าเราหักบริษัทนะครับ แล้วก็จะมี ค่าเช่าค่าบริการนะครับ ออกหักในที่จ่ายได้ทันทีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ สมมุติว่าผมจะยื่นภงด53 ทั้งเดือนผม มีรายการนี้ผมก็เลือกไปภงด53 เดือนมกราคม ระบบก็จะสร้างนะครับ ไอตัว หักหน้าที่จ่ายทั้งหมดสำหรับยื่นออนไลน์เนี่ยออกมาอัตโนมัติเลยนะครับ ตามนี้ นะครับ ก่อนหน้านี้มันมี จ่ายค่าขนส่งไปด้วย วันที่ ครับผมประมาณนั้นอ่ะสมมุติผมปิดไป แล้วก็ พอผมอยากจะสร้าง report ค่าใช้จ่าย มันก็ออกมาเป็น report ค่าใช้จ่ายเลยนะครับว่า ในเดือนมกราคมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ มันก็จะ sum มาให้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะเปรียบเทียบได้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเพิ่มลดแต่ละหมวดหมู่ค่าใช้จ่าย ประมาณไหนนะครับ แล้วก็ ถ้าเราอยากจะได้ report ภาษีซื้อ report ภาษีซื้อ สร้าง report ภาษีซื้อตรงนี้นะครับ ก็จะเลือกของเดือนมกราคม ก็ออก ระบบก็จะสร้าง report ภาษีซื้อของเดือนมกราคมได้นะครับ ประมาณนั้น ก็เป็นระบบ ใบสำคัญจ่ายสามารถแบบ สมมติเราสร้าง template แล้วก็โหลด template ได้กรณี template ที่เราแบบเจอกันบ่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยครับ ปุ๊บค่านมลูกนะครับ อะไรประมาณนี้เพื่อให้การจัดทำใบสำคัญจ่ายเนี่ย ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ โอเค งั้น จบดีกว่านะครับ